ไอ้ ไอ้นัท ช่วงนี้ช่วงนี้ ช่วงนี้
รถเจ้าที่มาใช้ขับไม่ได้
เราถามไฟฟ้าวันที่สามไหน ป่าไปครับไปที่รอ
ไม่ได้
มือมาไหมเดี๋ยวช่วย
รถ อะไรพี่เอาใช้มือเดียวเอาเอามือเน้นเอามือเน้น ระวังรถ ต้อง ซี พี อาร์ พี่ถ้าเกินสี่นาทีมันไม่ไม่ได้แล้ว
คือจะให้แท็กซี่เขาพาไปเลย ให้แท็กซี่เขาพาไปโรงพยาบาลเลยไม่รู้ มาอะไรตอนนี้ตั้งนานแล้วมาจอดปั๊มอยู่เนี้ย
ถุงมือขาดใช่ไหมครับ
ตายรถไฟไม่ใส่
ที่อยู่ในรถอ๋อ ซี พี อาร์ ต่อพี่
ซี พี อาร์ อยู่ในรถครับไม่ลงมาข้างนอกลงมาไม่ได้เหรอ
ออกมาพื้นแข็งดีกว่าไหมครับเบาะมันนุ่มเกินไปแล้ว พี่ยงหัวไล่
ไม่เสื่อมไม่เสื่อมเอ็นบาทครับแม่ เข้าไม่ได้ครับเอียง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 คนคนไข้นะครับ โอเค คุณบอกครับหนึ่งสอง เริ่มไม่ได้ครับต้องเอียงครับรอคนไข้มาหน่อยครับ รับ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 อยู่รับอยู่รับอยู่ ขาไปโน่นเลยไปโน่นเลยโน่นเลย ฝั่งนี้เลยพี่ เดี๋ยวพี่ยังได้อยู่
เจ้าไหวไหม สามสิบหยุดก่อน สามสิบ
ดับเครื่องคันนี้ได้ไหม
ดีมาติดติดมา
พี่ครับออกมาก่อนครับพี่ออกมาก่อนออกมาก่อนพี่
เกิดอุบัติเหตุที่รถผ่านไม่ได้ แล้วมันชนรถมันชนขวางถนนอยู่
เดี๋ยวเพิ่งครับ
ให้ยาก่อน
โอ้โหโดนไม้เลยเมื่อกี้พี่ตาใต้มันหน้าหรือหลัง น่าจะเป็นฝั่งนู้นหรือเปล่า
คิว
ไม่เขาแจ้งมาไงผมผม นี่หน้าออก
ญาติ
นี่หน้าออก ญาติบอกใกล้สุดเลย
ตอนนี้ปั๊มหัวใจอยู่นะ
เหนื่อยไหมออกแรงยัง ไม่ไม่มีที่ดูดน้ำมูกอ่ะ
น้ำมูกไหลย้อนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซักในรถได้เอามาแล้วสีซักเลยเอามาแล้วสีซักเลยซักไป
ไหลย้อน
ไม่มีลูกหนูฉีดดูดออกครับ
ครับแก้วลงแก้วไก่ครับ
ไกลลิฟต์รับอยู่แล้วจอดไปนู่นเลยที่กลับรถอ่ะไปไม่ไหวไปไม่ทัน
จะไปสั่งใกล้กว่า
โอเคค่ะงั้นไป ยาให้สามมันใกล้สุด ยังทำที่ประจรไม่ได้นะคะ
หัวคนละฝั่งเอาเอาได้อ่า
แต่คนไข้ครับ
ใช่นะครับผมให้ระวังพี่เป็นพยานให้ศาลใช่ป่ะ
พิชาพิชาไม่มา
ตอนนี้เขากำลังเตรียม
โอเคขึ้นครับ
ได้ปีชาแจ้งยาไทยสามด้วย
ครับผม ล็อกแล้ว ติดตามไปเลยพี่ติดตามไปเลย ไม่ไม่ทราบแต่ข้างหน้ามีที่ยูเทิร์นไหมปาล์มข้างหน้ามี
ขอบคุณครับ
ไกลเปล่า ไกลเปล่า
ควรเลย
พี่ย้อนไหม ข้างหน้ายูเทิร์นไหม พี่ย้อนเลยครับเดี๋ยวพี่บอกให้ตรงนี้ใช่ยูเทิร์นปะ ย้อนได้เดี๋ยวผมปิดทางให้ โอเคปิดทางเลยครับย้อนสอนครับย้อนสอน ย้อนสอนครับ
คนเจ็บพี่ เหนื่อย
เท่าที่รับแจ้งมาตอนแรกนะครับเป็น ผู้บาดเจ็บที่เดินทางมากับรถแท็กซี่เพื่อที่จะไปโรงพยาบาล ทางด้านนี้นะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าโรงพยาบาลอะไรแล้วก็ข้างหน้านะมีอุบัติเหตุ รถชนกันอยู่แล้วก็แท็กซี่คันนี้ไปไม่ถึงเพราะว่าติดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ผู้บาดเจ็บนั้นก็ เกิดอาการโคม่า พวกเรามาถึงต้องช่วยการทำการ ซี พี อาร์ ครับ เพื่อช่วยคนเจ็บ แต่ก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นเช่นไรนะครับขึ้นรถพยาบาลไปแล้ว สุดความสามารถของพวกเราครับ
ใจ ซี พี อาร์ ช่วยแล้วบางคนไม่
ครับแล้วก็ จากเมื่อสักครู่นะครับที่เราเดินทางมา รถค่อนข้างที่จะติดมากทำให้พวกเราเอง จำเป็นต้องจอดรถทิ้งไว้ทางนู้นนะครับเป็นกิโลแล้วก็วิ่งไป เพื่อจะไปช่วย คนเจ็บเมื่อสักครู่นะฮะ ตอนนี้เราปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะเดินทางกลับไปที่ ยานพาหนะของเราซึ่งจอดไว้ ไกลมาก